The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่สามร้อยสี่สิบ พายุที่กำลังมา หนึ่ง แปลนิยายวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสิบแปด มีความกลัวปรากฏในสายตาของชายคนนั้น ในขณะที่เขากำลังนึกถึงเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่เขาได้เห็นในอดีต ขานั่นเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายมนุษย์ แต่มันกำลังเดินเหมือนถูกยึดกับคนที่มองไม่เห็น มันช้าแต่ก็มั่นคง แองเจเล่หรี่ตาแต่ไม่ได้พูดอะไร ชั้นใต้ดินนั้นเงียบลง แองเจเล่เปิดปากอีกครั้งหลังจากผ่านไปประมาณหลายนาที แม้ว่าสภาพแวดล้อมจะไม่ดี แต่ก็ควรจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่จะอยู่เนื่องจากเจ้าได้อยู่ที่นี่มานานแล้ว แน่นอน ชายคนนั้นพยักหน้า ประตูทางเข้าถูกผนึกด้วยแผ่นหินที่ได้รับการอวยพรครั้งสุดท้าย และสัตว์ประหลาดจะไม่สามารถตรวจพบเราได้ เจ้าชื่ออะไร ข้าชื่อกรีน แองเจเล่คมริมฝีปากและยิ้ม แล้วตัดสินใจที่จะใช้ชื่อปลอมของเขา ข้าชื่อว่าทอด ชายคนนั้นลังเลชั่วครู่และถาม ที่จริงแล้วเจ้าสามารถพาเราไปอยู่ในที่ของเจ้าสักพักได้ไหม ข้าไม่เป็นไรแต่ลูกๆของข้าสมควรได้รับสภาพแวดล้อมที่ดีกว่านี้ เขามองไปที่แองเจเล่และเริ่มขอร้อง ข้าสามารถอยู่ชั้นใต้ดินได้ทั้งวันตลอดชีวิตโดยไม่มีปัญหา แต่ลูกของข้าไม่สามารถทำได้ ข้าสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เจ้าต้องการ ทอดลูบหัวลูกของเขา ข้าเป็นนักล่าโคลินที่เก่งที่สุดในพื้นที่นี้ และบาดหินวิญญาณของข้าอยู่ในระดับสาม แม้ว่ามันจะไม่มีพลังงานเหลือภายในหินวิญญาณ แต่ข้าจะสามารถฟื้นฟูพลังของข้า และข้าสามารถสอนวิธีต่อสู้ให้เจ้าได้ นักล่าโคลิน บาดหินวิญญาณ เอ็งเจเล่ไม่รู้ว่าชายคนนี้พูดเรื่องอะไร เขาสันนิษฐานว่าคำเหล่านี้สามารถเข้าใจได้โดยคนที่อาศัยอยู่ในดินแดนฝันร้ายเท่านั้น ดูเหมือนว่าพวกเขามีทักษะการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์ นักล่าโคลินดูเหมือนจะเป็นระดับชั้น แล้ววิญญาณหินเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นหรือ เอ็งเจเล่สงสัย ถูกต้อง ทอชยกแขนขวาขึ้น เขาดึงแขนเสื้อขึ้นทำให้เห็นแขนของเขา มีสิ่งสิ่งประดิษฐ์จากกลสีดำที่ดูเหมือนปลอกแขนตรงกลางของปลอกแขนมีหินสีน้ำเงินอยู่ มันเต็มไปด้วยรอยแตกและล้อมรอบไปด้วยแสงสลัว ทอดยักไหล่และชี้ไปที่หินสีน้ำเงิน มันยังคงมีพลังงานเหลืออยู่ในหิน และข้าพยายามที่จะใช้มัน เมื่อข้าจำเป็นต้องใช้ แม้ว่าข้าจะพยายามที่จะประหยัดพลังงาน แต่มันก็มีควันดำจำนวนมากทำให้ด้วงปรากฏในพื้นที่ด้วยเหตุผลบางอย่าง และข้าจะต้องใช้พลังของข้า นอกจากนี้ การใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ ก็ทำให้ร่างกายของข้าได้รับความเสียหายอย่างถาวร แต่เด็กๆของข้ายังมีความหวัง เขามองไปที่ลูกๆของเขาและในดวงตาของเขา แองเจเล่มองเห็นการเสียสละของตนเอง เสื้อผ้าของเจ้ายังสะอาดในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ นั่นหมายความว่าเจ้าสามารถเข้าถึงน้ำสะอาดได้ นอกจากนี้เจ้ายังดูไม่เหนื่อยเลย แสดงให้เห็นว่าเจ้ามีเสบียงอาหารเพียงพอและสถานะสถานที่พักผ่อน กรีน เจ้ามีที่พักที่ปลอดภัยกว่าที่นี่ใช่ไหม แองเจเล่ยักไหล่ เจ้าพูดถูก นี่เป็นเหตุผลเดียวที่เป็นไปได้ว่าทำไมข้าถึงมีร่างกายและเสื้อผ้าที่สะอาด แต่ข้าต้องการดูว่าเจ้าสามารถทำอะไรได้ก่อน เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นนักล่าโคลิน และบัตรวิญญาณของเจ้าอยู่ระดับสาม พิสูจน์ให้ข้าเห็น มีรอยยิ้มที่ขมขื่นบนใบหน้าของทอช นี่เป็นหินวิญญาณก้อนสุดท้ายที่ข้ามี และข้าสามารถปลดปล่อยได้เพียงทักษะการโจมตีหรือป้องกันระดับสอง ข้าเคยเป็นนักล่าระดับสูงที่ได้รับฉายาว่า ตู้นภา ข้าเพียงต้องการหินวิญญาณมากกว่านี้ พลังระดับสองหรือ เจ้าสามารถควบคุมระยะของมันและแสดงให้ข้าเห็นที่นี่ได้ใช่ไหม แองเจเล่ถามเสียงเข้ม เขาต้องการเปรียบเทียบระดับพลังงานในดินแดนนี้กับหน่วยพลังงานในโลกหลัก แน่นอน แต่ข้าไม่มีพลังงาน ทอสลังเล แองเจเล่ยกแขนขวาขึ้นโดยไม่ได้พูดอะไร มีเปลวไฟออกมาจากปลอกนิ้วชี้ของเขา ปลายนิ้วชี้ แสงสีส้มทำให้ชั้นใต้ดินสว่างขึ้นทันที ทอสตกใจ เจ้ายังมีหินวิญญาณงั้นหรือ นาปาปูปาบานา เด็กทั้งสองเริ่มตะโกนด้วยความตื่นเต้นหลังจากที่เห็นไฟ พวกเขาก้าวไปข้างหน้าและจ้องที่เปลวไฟที่กำลังลุกไหม้ แสงได้ส่องลงบนใบหน้าของพวกเขา แองเจเล่สังเกตเห็นใบหน้าของพวกเขาและเห็นว่าเด็กทั้งสองกำลังสั่นเนื่องจากอุณหภูมิชั้นใต้ดินนั้นต่ำ แองเจเล่ยิ้มแต่ไม่ได้ตอบอะไรของทอช อย่างไรก็ตามเขาได้เรียนรู้ว่ามันดูเหมือนว่าคนในดินแดนฝันร้ายจะสามารถใช้หินวิญญาณควบคุมอานุภาพพลังงาน เอาล่ะ แสดงให้ข้าเห็นว่าเจ้าสามารถทำอะไรได้ เขาดับไฟและลดมือลง ทอชยิ้มและพยักหน้าหลายครั้ง เขาคิดว่าแองเจเล่เป็นความหวังใหม่ของพวกเขา เขายกแขนขวาขึ้นและลากเส้นในอากาศ มีลายเส้นสีน้ำเงินปรากฏในอากาศ มันกำลังเรืองแสงเหมือนคริสตัล อุณหภูมิของอากาศรอบๆ สายนี้กำลังลดลงอย่างรวดเร็ว แสงสีเงินได้ส่องลงบนทำให้สว่างแก่คนภายในชั้นใต้ดิน ทอดถอยหลังครึ่งก้าวและมองที่สายเงินอย่างเงียบๆ เขาขยับมือขวาเข้าไปที่หน้าอกและเริ่มทำท่าทางแปลกๆ กึกกึกกึกเสียงมันเหมือนกำลังมีบางอย่างกำลังสั่น ทันใดนั้นทางชั้นใต้ดินก็เต็มไปด้วยแสงด้วยสายสีน้ำเงิน สายนี้ยาวประมาณหนึ่งเมตร และพวกมันก็เริ่มปลดปล่อยคลื่นพลังงานที่แข็งแกร่ง สีหน้าของเองเจเล่เปลี่ยนไปเมื่อเขาสแกนสายนั่นโดยใช้สีโล่ เขาตกใจหลังจากตรวจสอบงาน สายสีน้ำเงินแปลกๆดูเหมือนระเบิดเวลาและมีอยู่นับร้อย มันสามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่าหนึ่งร้อยหน่วย ได้อย่างง่ายดายถ้าหากมีการระเบิด นี่แหละ ทันใดนั้นทอสก็ถอนหายใจ สายสีน้ำเงินทั้งหมดได้หายไปจากชั้นใต้ดิน เหมือนว่าพวกมันไม่เคยมีอยู่ เกิดอะไรขึ้น แองเจเล่มองไปที่ทอส ทอสแสดงคริสตัลบนแขนให้แองเจเล่ดู สีได้หายไปแล้ว มันดูเหมือนคริสตัลที่แตกได้ทุกเวลา บ้าเอ้ย ทอสปิดปากด้วยมือของเขาขวาของเขา และไอหลายครั้ง มีเลือดไหลออกมา ตรงช่องว่างระหว่างนิ้วของเขา ข้าจะดูแลเด็กๆของเจ้า หากเจ้าสามารถสอนความสามารถนั้นและภาษาของเจ้าแก่ข้า แองเจเล่สแกนทอสโดยใช้ชิปและค่าสถานะของชายคนนี้มีค่าสถานะเหมือนปุถุชนทั่วๆไป แต่พลังจิตของเขาสูง ชายคนนี้ไม่ได้มีพลังงานชีวิตเหลืออยู่มากนัก ดูเหมือนว่าเขาจะถูกฆ่าด้วยโรคภัยไข้เจ็บในไม่ช้านี้ เขาต้องการที่จะหาคนดูแลลูกๆของพวกเขา ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เขาต้องการยอมรับข้อเสนอของข้าหรือไม่ ทอสถาม ใช่ ตัดฉากนะครับ แองเจเล่อยู่ชั้นใต้ดิน และบอกให้ทอสสอนเขาเรื่องภาษาก่อน ภาษามันคล้ายกับภาษาภาษาโกลาหล แต่มันได้รับการปรับปรุง แองเจเล่เชี่ยวชาญภาษาหลักจากการเรียนรู้ไปสองวัน ในฐานะที่เป็นพ่อมดที่มีชิปในสมอง แองเจเล่ดูดซับความรู้ได้อย่างรวดเร็วกว่าคนอื่น ทอชบอกว่าแองเจเล่เป็นคนที่ฉลาดที่สุดที่เขาเคยพบ แองเจเล่เสร็จสิ้นการเรียนรู้ภาษาและได้รับข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับระบบการจัดอันดับในดินแดนฝันร้าย นักล่าและราชานักล่าเป็นระดับหลักในใต้ในดินแดนฝันร้ายนี้ สัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งและสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ดินแดนนี้มนุษย์ต้องเรียนรู้ที่จะฆ่าเผ่าอื่นเพื่อความอยู่รอด บางคนได้พัฒนาวิธีการใช้พลังงานจากหินวิญญาณและบัตรวิญญาณ คนเหล่านั้นถูกเรียกว่านักล่า และนักล่าที่แข็งแกร่งที่สุดจะถูกมอบฉายาว่าราชานักล่า มีนักล่าไม่มากนัก มีเพียงหนึ่งในร้อยเท่านั้นที่สามารถเป็นนักล่าได้ เฉพาะนักล่าที่ได้รับฉายาเป็นพวกหัวกะทิและราชานักล่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด นักล่าที่มีฉายาจะแข็งแกร่งกว่านักล่าทั่วไป ฉายาพื้นฐานส่วนใหญ่เป็นนักล่าโคลิน และมันถูกมอบโดยมารดาแห่ง โอโคลิน ปุถุชนนักล่า นักล่าที่มีฉายา และนักและราชานักล่า นี่เป็นระดับการจัดอันดับในพื้นฐานในดินแดนฝันร้าย นักล่าจากทวีปอื่นจะมีทักษะแตกต่างกันออกไป รวมถึงนักล่าที่มีฉายาราชานักล่า จะได้รับ อนุญาต จากคริสตัล อ๋อคริสตจักรนะครับ และพวกเขาทั้งหมดมีความสำเร็จที่ได้รับ การยอมรับ แน่นอนว่าสิ่งนั้นได้เปลี่ยนไปหลังจากเกิดภัยพิบัติขึ้น หลายปีที่ผ่านไป และตามที่ท็อดบอก ผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่เป็นนักล่า ผู้รอดชีวิตที่เหลือเป็นปุถุชนที่โชคดีพบวิธีการใช้ชีวิตในความยุ่งยากนี้ ท็อดได้บอกสิ่ง ที่รู้ส่วนใหญ่ให้เขารู้ แก่แองเจเล่และสภาพของเขาก็เลวร้ายลงทุกวัน สามวันต่อมา ขอบคุณสำหรับเนื้อแห้งของเจ้า พวกมันอร่อยมาก ท็อดพิงผนังและสวมชุดสีดำ ด้วงกำลังมา ข้าต้องขับไล่พวกมันไป ข้าไม่อยากเสี่ยงอะไร แม้ว่าข้าจะมีความสุข เขายังเคี้ยวอยู่ เจ้าควรพักผ่อน ปล่อยให้ข้าจัดพวกการพวกมันเอง แองเจเล่ลุกขึ้นยืน แม้ว่าข้าจะเปลี่ยนหินวิญญาณ ให้เจ้า แต่เจ้าก็ยังอ่อนแอเกินไปที่จะต่อสู้ หินวิญญาณเหมือนหินเวทมนต์คุณภาพสูงที่แองเจเล่มี แม้ว่าโครงสร้างพลังงานจะแตกต่างกัน แต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไร อย่างไรก็ตาม พลังจากหินเวทมนต์นี้ มีสิ่งเจือปนมากเกินไป จนทำให้ทอสมีปัญหาในการใช้มัน แต่เจ้าไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศ ทอสลังเล ข้าไม่ได้ดูถูกเจ้า มันเป็นเพียงแค่บางสถานการณ์ เจ้าไม่รู้วิธีรับมือ ให้ข้าไปเถอะ ไม่เป็นไร ข้าเคยต่อสู้กับด้วงดำเหล่านั้นมาก่อน ไม่ต้องกังวล แองเจเล่ยิ้ม มุ่งหน้าไปที่นั่นหากสถานการณ์เป็นใจ เขาเดินขึ้นบันไดก่อนที่ทอดจะตอบ กรีน อย่าไปนะ เด็กผู้ชายตะโกนเสียงดัง แน่นอน แองเจเล่ยิ้มอีกครั้ง เขาได้ให้อาหารมากมายแก่เด็กทั้งสองในช่วงหลายวันที่ผ่านมา และทำให้สถานที่นี้อุ่นขึ้นโดยสนามพลัง เด็กทั้งสองไม่เคยสัมผัสกับความอบอุ่น จากอานุภาพพลังงานมาก่อน เนื่องจากไม่สามารถเผากิ่งไม้แห้งในชั้นใต้ดินได้ เพราะพวกเขาต้องการออกซิเจน แองเจเล่ได้สลักวงเวทเพื่ออุณหภูมิ ไว้ที่คริสตัล พลังจิตของเขา และมันก็เป็นครั้งแรกที่เขาเปิดใช้งานในสภาพแวดล้อมแบบนี้ เขาผลักหินใหญ่ ขึ้นและเขาก็สแกนสภาพแวดล้อมด้วยชิป แต่ก็ไม่พบอะไรอันตราย ทอชและลูกๆของเขายังเงียบ มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถเปิดเผยที่ตั้งของห้องใต้ดินกับสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ได้ ภายนอกมันมืด มีดวงดาวสีน้ำเงินในท้องฟ้าที่ดูเหมือนเพชรที่กำลังวางไว้บนผ้าสีดำ มันเป็นสิ่งที่สวยงาม มันไม่มีดวงจันทร์ในท้องฟ้า มีเพียงดวงดาวที่กำลังกระพริบเท่านั้น เขาเปิดแผ่นหินอย่างระมัดระวังและก้าวขึ้นไปบนพื้น อากาศจะสะอาดขึ้นและสดชื่น แต่กลิ่นเนื้อเน่ายังถูกลมพัดไปยังจมูกของพวกเขา และจบไปนะครับกับตอนที่สามร้อยสี่สิบนะครับ ก็ภาพการการขออภัยนะครับ ตอนนี้ผมรีบนะครับ ก็ ขออภัยนะครับผม แต่ก็พยายามตัดให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปต่ออีกตอนนึงนะครับ เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวผมน่าจะอัดคนละวันนะครับ เดี๋ยวอีกตอนหนึ่งผมไปอัดอีกวันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวลงวันพุธนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ